กราบนมัสการพ่อท่านอุชา พันเตวุโสเจริญธรรมญาติโยมนะ จริงๆวันนี้เวียนอาตมานะ ให้อาโสช่วยเทศสามสิบนาที เอออาตมาพูดมารู้สึกมันไอรู้สึกมันร่างกายมันไม่ได้นะ พูดถึง อายุยาวขึ้นแต่ละคนต้องประมาณนะโยมนะ อากาศมันเปลี่ยนนี่ป่วยเยอะนะเห็นหลายป่วยกับหลายคนนะ มันเป็นเรื่องจริงของสังขารนะโยม ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงอะไรลงมันติดเชื้อง่ายก็ต้อง รู้จักอะจะทำยังไงให้เราพอสบายขึ้น มันไม่ง่ายนะโยมมันเป็นเรื่องจริงของชีวิตนะ ถ้าเราไม่รู้จักประมาณรู้จักตัวเองมันจะป่วยเยอะขึ้นและทรมานมากขึ้นนะเราจะทำไงให้เราทรมานน้อยลง นี่แหละเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้เราทำยังไงให้เรารับความจริงมากขึ้นมากขึ้น เจตัวไปสิบหกก็ไม่ รับความจริงรู้จักจิตรู้จักใจเราเนี่ยเองนะโยมความจริงอะ เราติดอะไรเรายึดอะไรเรายังได้ไหมหรือไม่ได้มันก็อ่านจิตแค่นี้เองนะแต่มันพูดง่ายดีแต่มันทำยากนะ <coughs> จะไปรู้ใจเรารู้ความรู้สึกเรา <coughs> อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ง่ายเลย แต่อาตมาว่าน่าจะอ่านได้นะชาวโศกอ่ะ อ่านรู้สึกนึกคิดเราแหละยังใจเราติดอะไรอยู่ยึดอะไรอยู่ หลงอะไรอยู่ มันมันยึดแบบโลกีหรือยึดแบบโลกุตระมันมีนะโยม ถ้ายึดยึดแบบโลกุตระก็ยึดศีลไงเอออันนี้เราเราเราคลายใจได้ระดับนึงแล้ว โอ้ยถ้าโลกเขาก็ยึดเพื่อจะไปหาความมั่งความมีไงแต่เรามาหาความไม่มี พูดง่ายดีนะโยม เรามายินดีความไม่มีพูดง่ายแต่มันทำยากนะ มายินดีอยู่ว่าความไม่มีอะไรมันยินดีอยู่ความหัดปล่อยหัดวางหัดไม่ถือสา โยมว่ามันง่ายไหม คนจิตวิญญาณมันยึดแต่สิ่งที่มันจะ กอบโกยหอกผงหรือพยาบาทอาฆาตอย่างที่อุโสพูดเมื่อกี้ มันเป็นจริงๆนะจิตวิญญาณถ้าเราไม่ฝึกมันนะ ใจเรานี่ถ้าไม่ฝึก จากกายไปมันไม่ได้นะโยม ต้องฝึกจากกายก่อนต้องหัดให้หัดเสียสละก่อนในศาสนาพุทธสอนนะใช่ไหม พอพอกายได้วาจาได้เดี๋ยวมันจะถึงใจข้างใน แต่ถ้าไม่ฝึกตรงนี้มามันไม่มีสิทธิ์ถึงใจเลยนะโยมแต่เขาไม่เชื่อนะโยม ข้างนอกเขาไม่เชื่อว่าต้องถือศีลให้บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งวาจาเดี๋ยวให้ถึงใจเขาไม่เชื่อ เขาเชื่อว่าศีลไม่ได้ไปแค่กายกับวาจาไม่ถึงใจเขาคิดได้ยังไงไม่รู้นะโยม ที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยโอ้ไปดับธรรมต้องไปหลับตาอย่างเงี้ย ถ้าไปหลับตามจะรู้อะไร แต่ชาวเรามาลืมตา ในเมื่อลืมตารู้แล้วเนี่ยแม้แต่เราไปทำอะไรลงไปเนี่ยมันยังคลายใจไม่ได้ง่ายมันต้องมีสติปัจจุบันรู้อีกตั้งเยอะนะโยม ฟังมันเตพูดโอ้ย เอาแต่คิดคิดคิดมันก็ไม่ได้คลายใจหรอก เอาแต่ทำงานทำงานไม่อยู่ก็หมู่เลยมันก็ไม่ได้อะไรเราไปโน่นนะฟังเตพูดมาเช้านี่เมื่อวานเนี่ย อาตมาก็เอ๊ะเป็นนิมนต์มันเตมาช่วยเทศ ไอ้เราก็รู้มันเตจะอยู่อีกตั้งนานเถียงฟังมันเตพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวเขาจะอยู่ไปปฐมด้วย คือเมื่อวานอาตมากลับมาจากไปเยี่ยมงานศพแล้วไปนิมนต์ท่าน ไปคุยท่านนานนะ ท่านบอกเดี๋ยวนี้ตีสี่จะกลับแล้ว <laughs> ที่เราได้ยินมาบอกท่านจะอยู่หลายวันแล้วเดี๋ยวจะไปปฐมด้วยที่ที่รู้มา เออดีแล้วเดี๋ยววันนี้วันท่านเทศด้วย ไปนั่งคุยนานท่านคุยเรื่องราวต่างๆเยอะ เราก็นั่งฟังบ้างบางอย่างเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะ แต่เราก็ได้รู้จากท่านคุยไง มันเป็นเรื่องจริงนะโยมการสืบทอดเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยเราไม่สืบทอด คือไม่ได้ที่ตัวเรานี่มันยากนะโยม โยมมาอยู่ความไม่มีอะไรโยมจะมาอยู่ความไม่เอาอะไรโยมมาจะรู้จักให้มันไม่เกิดนะโยม มันไม่เกิดหรอกเนี่ยอย่างลงบุญอย่างเงี้ย ถ้าทำเป็นส่วนตัวไม่นานเดี๋ยวโยมหมดแรงโยมก็เลิก ถ้าเป็นองค์รวมเป็นส่วนกลางทำเนี่ยมันจะช่วยกันไงโยมอาจจะไม่มีแรงและอาจจะเหนื่อยแล้วถ้าเราทำจะมีตัวช่วยไงเพราะศาสนาพุทธเนี่ยเป็นองค์รวมใช่ไหม เราอาจจะไม่มีแรงแต่เดี๋ยวมีตัวช่วยมาไงใช่ไหมเราขาดวัตถุเดี๋ยวคนเอาวัตถุมาบ้าง ขาดแรงเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยจุนเจือถ้าเราไม่กัดไม่จัดไม่ไม่จัดกิจกรรมมีคนไม่มานะโยม ถ้าเราแต่พูดเรื่องจิตเรื่องวิญญาณเอาเรื่องให้เรื่องเสียสละอย่างเดียวที่ตัวเราแล้วเราอยู่ในกลุ่มของเราหรือตัวของเราเนี่ยเขาไม่มานะโยม ต้องหาอุบายที่ไปเยี่ยมเยียนเขาบ้างไปอะไรเขาบ้างเนี่ยมันต้องมีพุทธเราต้องมีจริงโยม มันเตก็นั่งนึกนึกถึงเออธรรมะสัญจรอาตมาก็ลืมไปแล้วนะ มันเตบอกต้องมีโยมไปถึงว่าอย่างนี้บ้างไม่ใช่มีแต่พระไปมันก็จริงนะโยม <coughs> โยมรู้ไหมถ้ามีแต่พระไปเนี่ยไปนั่งปุ๊บเขาจะมาทำไมโยมรู้ไหม <coughs> อาตมาเคยเติมตามมันเตมาไปสลีหนนึงอ่ะ พอมืดเราไปนั่งปักกดตรงไหนเดี๋ยวโยมมาแล้วมามาขอหวย เนี่ยเขาเป็นจริงๆนะเขาไม่ได้เปลี่ยนเลยนะโยม ถ้าเราไม่ไปคุยเขาไม่มีกระบวนการกลุ่มไปคุยเขาเนี่ยธรรมะสัญจรมันเตลุคงนั่งนึกเออ ถ้ามีโยมไปบางทีพระยังไม่ต้องเทศนะโยมไปทำกับข้าวกินกับเขาไปคุยกับเขาตอนเย็นๆนอนเขาสักคืนหนึ่งสองคืนเขารู้ตั้งเยอะนะโยม ทั้งที่เขาไม่รู้จักเราเลยอ่ะบางทีเขาแนะนำไปไม่รู้จักเลยนะบ้านนั้นอ่ะแล้วไม่ได้ศรัทธาเราด้วย ไม่ศรัทธาเราไม่รู้จักเราไปที่พูดในจังหวัดพิจิตรนะที่มันผ่านไปแล้ว เราก็ลืมไปแล้วเมื่อวานมันเตไปชุมก็เลยพูดถึงไปแล้วก็นึกย้อนไปเออมันก็จริงอยู่นะ เขาไม่รู้จักเราไม่ศรัทธาเรานะ ไปคืนหนึ่งสองคืนศรัทธาเราต้องเยอะอะโยม ทั้งที่เขาก็อายุไม่น้อยแล้วนะเขาก็อยู่บ้านสองคนอย่างเงี้ยแล้วแต่มีเพื่อนบ้านมาถ้าเราไปจริงเดี๋ยวเขาจะไปบอกกันแล้วก็มาเพื่อนบ้านใกล้ๆเขาอะ มันมีผลนะโยมเขาอาจจะไม่ได้ถึงตรงนี้ก็ปลูกฝังไว้เรามีหน้าที่ปลูกฝังไว้โยม เพราะมันต้องไปอีก สองพัน กว่าปีนะศาสนาพุทธเราเนี่ย มัน ห้าพัน ปีนี่มันสูญหมดแล้วนะโยม ที่จะมาฟังพ่อพูดพ่อบอกสูญหมดแล้วพุทธอ่ะ มันเหลือแค่จะประเพณีใส่บาตรเอง มีคนให้ไหว้คนรับไหว้คนคนคนจะให้แล้วก็ไหว้คนมารับเนี่ยมันมีแค่ในพุทธอย่างเดียวนะโยมเรื่องอื่นไม่มีแล้วนะโยม ที่เราหัดเนี่ยไปแจกของหัดไหว้เขาด้วยนะเขามารับไหว้เขาด้วยเนี่ยมันเป็นการปูพื้นฐานที่หัดให้หัดอ่อนน้อมถ่อมตนไง เนี่ยที่พ่อพูดเรื่องโรงบุญมันไม่เรื่องธรรมดานะโยมเป็นศิลปะอันสูงเหมือนกันนะโยมสูงมากด้วย โยมมีไหมโยมขายของไหว้คนมาซื้อของโยมมีไหมอะ โยมเคยเห็นไหมอะ ไม่มีโยมแต่พ่อพาเราทำไง ให้ไปตั้งโรงบุญเนี่ยให้ไหว้คนมารับด้วยโอ้มันก็จริงนะโยมถ้าเราไปตั้งโรงบุญจะให้เขาไม่มีคนมารับมันจะสมบูรณ์ไหมโยมไม่สมบูรณ์ ต้องมีคนมารับเนี่ยแล้วก็ฝึกตัวเราไอ้ที่ไปตั้งเนี่ยฝึกตัวเรานะโยม ไอ้เขาจะมารับเนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องของเขาเราฝึกตัวเราให้นอบน้อมถ่อมตนหัดให้หัดเสียสละเนี่ยเป็นหัวใจของศาสนาพุทธเลยพื้นฐานที่จะได้เป็นมรรคเป็นผลที่ตัวเรา เขาก็ได้รับของไปไงเราก็ได้ฝึกให้ไง ยิ่งใหญ่นะแต่มามองโรงบุญเนี่ย ไอ้โรงบุญของชาวโศกหรือที่ที่ชาวโศกทำไปแต่เรื่องแต่เรื่องไม่ใช่เรื่องธรรมดานะมันเหมือนเรื่องปกติของคนที่ทำนะ แต่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอกที่พ่อพาทำพ่อเราเป็นโพธิสัตว์ไงใช่ไหมพ่อเราเป็นคนพาให้ปลูกฝังเรื่องเรื่องกินมังสวิรัติเรื่องโรงบุญโรงเจเงี้ยก็ฟังดูโรงเจมันคึกคืนนะฟังข่าวดูอะ ฟังข่าวเราที่ พูดถึงโรงเจนะตอนนี้งานเจ แล้วก็ฟังแต่ช่องเราเออมันคึกครื้นนะโยมโอ้ยคนไปเยอะอย่างที่อะไร อุบลน่ะ เปิดเปิดโรงเจลงที่อุบลโยมไม่คนไปช่วยทำงานเท่าไหร่โยมรู้ไหม ฮะ
สองร้อย
สองร้อยคนโยมว่าน้อยไหมคนทำข้าวสองร้อยอ่ะไม่ใช่สองร้อยนะโยมบางสามร้อยด้วยอ่ะ โยมว่าแม่ครัวมาทำงานทำงานอาหารเจเนี่ยสามร้อยคนโยมไม่เยอะไหมอ่ะ แห่งเดียวอ่ะ อาจารย์ว่าเมื่อก่อนก็ไม่คิดอะไรนะตอนหลังมานั่งคิดโอ้โห แล้วเป็นไปได้ยังไงโรงเจที่อุบลเนี่ย คนมีแม่ครัวทำสามร้อยคนต่อวันน่ะ โยมไม่ยิ่งใหญ่ไหมอ่ะ แล้วคนอุบลเขากินลาบกินลูกกินเลือดกันทั้งนั้นใช่ไหมโยมทำไมเขาไม่กินเจอ่ะ ฮะ โยมรู้รายละเอียดไหม ก็ภาคอีสานเขากินลาบกินก้อยกินลาบกินลู่ทั้งนั้นน่ะทำไมมันมีแม่ครัวมาทำงานสามร้อยคนต่อวันแล้วมีคนมากินเจอ่ะ เมื่อก่อนมาก็เมาเมาเหมือนกันนะเออได้ข่าวว่าภูเก็ตเนี่ยโอ้โหภาค คนมากินเจเยอะแล้วเขาขายไปคนเขาไปขายกันเดือนได้มาคนละหลายหลายหมื่นแค่สิบวันนะ เราก็นั่งฟังไปแต่ตอนหลังนี่ก็เริ่มรู้ความจริงมากขึ้นเพราะอะไรโยมรู้ไหม โยมรู้ไหม ที่คนไปกินอาหารเจเยอะที่อุบลอ่ะ ฮะ โยมรู้ละเอียดไหม เอ้โยมน่าจะรู้นะแต่แต่โยมอาตมายังไม่รู้เพิ่งจะรู้ไม่นานเนี่ย เพราะคนมันป่วยเยอะ คนเป็นเบาหวานเป็นมะเร็งเป็นโรคหัวใจอะไรมาหมอโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เขาแนะนำให้มากินโรงอาหารเจที่โรงบุญที่อุบล พอป่วยขึ้นมาเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานเป็นอะไรขึ้นมาไขมันอุดตันในเส้นเลือดเขาก็ยุให้มากินอาหารที่อุบล มากินอาหารที่อุบลเพราะอะไรโยมรู้ไหมเป็นอาหารเจและปลอดสารไงแล้วเราก็ไม่ใช้น้ำมันเยอะแล้วปีนี้โยมได้ข่าวไหมเขาไม่ขายของทอดอ่ะ ใช่ไหม เรานี่นำจริงๆนำไกลด้วยนะโยมไม่นำใกล้ๆเลยนะโยม ไม่ทำของมันๆไม่ทำของทอดอาหารมันพื้นบ้านอ่ะจะลาบจะแกงส้มจะอะไรก็เหมือนเหมือนชาวบ้านที่ทำแต่ไม่มีน้ำมันไงใช่ไหม และผักปลอดสารพิษอีกที่ชาวบนทำเนี่ยมาฟังฟังดู โยมว่ามันยิ่งใหญ่นะโยมมาก่อนมันก็คิดเฉยๆนะแต่ไปถามไพศาลีอย่างโสพูดเมื่อกี้ <laughs> เด่นวินสถามว่ากินเจเขาก็ไม่ได้กินหรอกแต่แม่บ้านเขากิน จะมีญาติธรรมเราไปขายของอีกเจ้านึงเขาไปขายตั้งร้านที่ไม่ใหญ่นะก็ไปขายสองคนถามว่าขายได้ไหมโยม ขายไม่ค่อยดีหรอกไอ้เราฟังเอ๊ะมัน ไพศาลีแต่โยมตรงนี้เขาบอกเขาขายได้เยอะแต่เราก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะโยมที่โยมพาคนมากินอาหารเจเนี่ย <coughs> มันไม่ง่ายเลยแต่เราได้แล้วใช่ไหมแต่เราคงต้องทำนั่นแหละโยมอาตมาก็ยังนึกชมแต่ไม่ได้คุยเขานะ <coughs> จะขายได้มากได้น้อยก็ควรจะไปขายอย่างน้อยก็ได้สร้างกุศลแล้วไงใช่ไหม เงินอาจจะได้น้อยแต่ได้คนไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยมันดีกว่าแต่เราก็รู้แต่เขารู้เปล่าไม่รู้แต่คงรู้หรอกคนขายมันไม่ง่ายนะโยม <coughs> คนก็ทำอะไรติดกันมาเราจะไปฝืนให้เขาไม่ติดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลย ไม่ได้ง่ายเลยเราก็มานั่งทบทวนเออมันก็จริงนะโยมธรรมะที่พ่อพูดละเอียดลึกซึ้งเรารู้กันมาขนาดเนี้ย เราว่ารู้เราเข้าใจอาจจะมีกลุ่มเล็กๆกลุ่มนิดๆเองที่รู้เนี่ย มีกลุ่มที่พ่อท่านสอนขึ้นมาลูกศิษย์ลูกเสือลูกศิษย์มะเขียวบ้างที่มารู้ธรรมะเนี่ย โยมไม่เยอะไหมอะ เราฟังเหมือนเยอะแต่ไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอก <laughs> เจ็ดสิบกว่าล้านคนมากินเจสักกี่คนนะ แล้วจะมากินอาหารมังสวิรัติถาวรต่อชีวิตนี้สักกี่คนโยมว่า เขากินกันแปดเก้าวันเขาบอกเขาหมดแรงอ่ะ เมื่อวานนี้เขาว่าชุมเหมือนกันที่เขาชุมตรงนั้น อาจารย์ก็ลืมไปแล้ว เอ๊ ทำคอร์สทำค่ายเที่ยวนี้มาไพศาลีได้ใจคนเป็นลูกศิษย์มะเขียวเยอะนะ เพราะอะไรโยมรู้ไหมเราให้ใจเขาไงใช่ไหมยกโรงครัวให้เลยทำเลยแล้วเราก็ช่วยเขาทำ <laughs> แต่บันเตก็บอกเอ๊ะคนชาวสุขมาร่วมงานน้อยไปคนที่อยู่อะ แต่ธรรมาก็ฟังเปิดใจโอ้ยกินอาหารรสจืดสองวันไม่มีแรงเนี่ย อาตมาก็เลยกระเซ้าเอ๊ะมันขาดรสอร่อยหรือเปล่าอร่อยมันมีสารอะไร ฮะ มันมีสารกิเลสนะมันมันมีสารที่ติดอร่อยมันไม่กินไม่อร่อยกินไม่ลง กินไม่ลงมาเลยหมดแรงวันที่สองหมดแรงแล้ว มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าโยมว่ามันจริงไงโยมถ้าคนกินไม่ได้เนี่ยมันไม่มีแรงแล้วนะ แต่ถามว่าดีไหมอาหารรสจืดมันดี แต่ต้องทำปัญญาให้ชัดก่อนอย่างเงี้ยคุณทำปัญญาให้ชัดก่อนว่ารสอาหารมันมีรสของมันแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะ อันนี้อาตมาพูดคนชาวโศกนะไม่พูดคนข้างนอกหรอก โยมตั้งหลักดีๆเลยกินอาหารลงผักแต่ละอย่างมันมีรสของเขานะโยม โยมกินผักคะน้ามันก็มีรสอย่างหนึ่งนะมีผักบุ้งมันรสมันเขาก็อย่างหนึ่งนะโยม ถั่วฝักยาวสดๆเขาก็มีรสอย่างเหมือนกันนะโยม โยมต้องลดลงมาให้ถึงระดับหนึ่งอะลดอาหารมาถึงระดับปรุงแต่งถึงระดับแล้วโยมจะรู้รสผักพวกเนี้ย แล้วก็อีกคำหนึ่ง ที่จริงก็ลืมไปแล้วนะที่พูดเนี่ย ที่อุบลอโศกเขาซื้อไอ้ไอ้อะไรนะเครื่องทำปุ๋ยอะ จากเมืองจีนมา เปลี่ยนโรงปุ๋ยย้ายโรงปุ๋ยอันนี้พูดถึงแค่ชาวโศกอาตมาพูดคนอื่นนะ พอย้ายโรงปุ๋ยมันต่ำต้องย้ายให้สูงขึ้นใช่ไหมแล้วทำมานานแล้วเครื่องมันก็เสื่อมต้องซื้อเครื่องใหม่ เครื่องทำปุ๋ยเครื่องใหญ่อะ คนไทยทำไม่ได้ซื้อจากเมืองจีนมา แล้วก็ส่งช่างเมืองจีนมาทำด้วย นี่เมื่อช่างมาจากเมืองจีนเขาก็มาทำเครื่องอะต้องทำอาหารเลี้ยงเขาไง แล้วแม่ครัว อุบลก็ทำกับข้าวทำอาหารไปเลี้ยงเขาทำกับข้าวหลายอย่าง แล้วก็หุงข้าวไปเลี้ยงเขา ช่างเขากินแต่ข้าวโยมรู้ไหม เขานั่งกินแต่ข้าวแล้วเคี้ยวข้าวนั่งกินแต่ข้าวแล้วเคี้ยวข้าว แม่ครัวทำไปถามเขาคุณไม่กินกลับอ่ะ เขาเขาตอบว่าไงโยมรู้ไหม โยมลองเดาสิ เขาเขาตักแต่ข้าวเคี้ยวกินเคี้ยวกินเคี้ยวกินแล้วก็ไม่ทำไม่ตักกลับกินพร้อมข้าวอ่ะ โยมลองเดาสิเขาพูดว่าไง เขาอยากรู้รสข้าวมีรสอะไรข้าวหอมมะลิอ่ะ มันยิ่งใหญ่นะแต่มาก่อนฟังก็ฟังเฉยๆตอนหลังรู้อ้าว เขาเคี้ยวแต่ข้าวอ่ะแล้วไม่กินกลับอ่ะ เขาบอกเขาต้องการจะให้รู้รสข้าวถ้ากินตักเข้าไปเขาจะไม่รู้รสข้าว โยมคิดดีๆสิข้าวมันมีรสหวานนะโยม ไม่เชื่อโยมก็ลอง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  ลองลองทำกินอาหารธรรมชาติกินอาหารรสจืดลงจิตโยมจะไม่ป่วยแล้วโยมเคี้ยวแต่ข้าวอ่ะยิ่งไปเข้ากล้องมันจะมีรสหวานรสมันนะ โยมจะสัมผัสตรงนี้ได้มันจะละเอียดละออขึ้นโยมถ้าโยมยังกินรสจัดจ้านโยมจะมาสัมผัสตรงนี้ไม่ติดนะ ถ้าโยมยังกินเปรี้ยวหวานมันเค็มจัดเนี่ยโยมจะไม่สัมผัสรสของข้าวที่มีรสหวานนี่ติดหรอก โยมจะไม่สัมผัสรสของถั่วฝักยาวได้ได้ได้รู้ชัดหรอก โยมกินจืดลงมาจืดลงมาดีเพื่อสุขภาพด้วย แล้วมาดูดีกับจิตวิญญาณแล้วด้วยแต่จะทำตรงนี้โยมต้องทำจิตวิญญาณให้แจ้งอ่ะ มันไม่ง่ายนะศาสนาพุทธเราที่สอนมาเนี่ยเจตสิบหกเนี่ยให้รู้จิตเราอ่านกิเลสเราเนี่ยอ่านอ่านรสอาหารตรงนี้ให้ชัดก่อน แล้วกินจืดลงมาก่อนใจมันจะนิ่งนิ่งลงเย็นลงพอนิ่งยนนิ่งนิ่งเย็นเย็นลงเนี่ยมันจะรู้รสอาหาร และถ้าเย็นลงชัดเจนขึ้นเนี่ยแล้วโยมจะอ่านจิตเป็นด้วย จิตที่มันชอบจิตที่ไม่ชอบจิตที่มีราคะมีโทสะนี่โยมจะชัด อาตมาว่าไม่ใช่นะ ถ้าเราอ่านชัดเราก็รู้ไงจิตมันไม่เกิดมานะจิตมาจิตเนี่ยมันรู้โยมถ้ามันเกิดราคะมันจะเกิดอย่างนี้ก่อนแล้วปลายทางมันจะคืออย่างนี้จะไปเกิดราคะ ถ้าเรายึดจิตตรงนี้ถ้าจิตไม่ยึดคิดไปคิดไปมันจะไปคลายจากการติดการยึดมันจะเป็นโยมจะอ่านออกอาตมาพูดภาษาไม่เป็นนะแต่อาตมารู้มันใช่ จิตมันจะมีราคะมันก็ถึงสวยถึงงามนึกถึงรูปก่อนมันแล้วเดี๋ยวมันจะไปเกิดราคะ ถ้าคุณจะให้ราคะไหนคุณต้องปั้นจิตมายึดถึงคำสอนของพ่อท่านนึกถึงพระนึกถึงหมู่สงฆ์นึกถึงบูชาอาจารย์ใจนี้มันก็จะคลาย อาตมาพูดชาวโศกไม่พูดคนอื่นนะมันเป็นจริงๆจิตทีนี้คุณต้องจูงจิตมาให้คิดอะไร มาคิดอะไรมายึดอะไรมาปรุงเรื่องอะไร โยมต้องรู้ตรงนี้ให้ชัดถ้าโยมไม่รู้ตรงนี้ชัดโยมยากนะโยม โยมจะเข้าถึงจิตวิญญาณน่ะ อาตมาโยมเข้าใจนะชาวโศกอะ โยมเข้าใจไหมเนี่ย มันมีภาษาจะพูดนะนี่มันคืออภิธรรมแล้วเป็นตัวจริงของอภิธรรมแล้วคุณต้องปฏิบัติธรรมให้มาตรงนี้ให้ได้อะ อาตมาชาวโศกมันมีพื้นฐานได้นะเพราะเรามีศีลห้าไงถ้าโยมได้ศีลห้าเสร็จแล้วเนี่ยได้ศีลแปดบริสุทธิ์แล้วเนี่ยโยมจะอ่านจิตตัวนี้ชัดและโยมต้องลดความติดเรื่องลดอาหารลงมาอีกกามคุณห้า ที่จริงกามคุณห้ามันไม่น่าจะพูดกามคุณนะโยม มันจะพูดเป็นกามโทษนะเพราะมันเป็นโทษทำให้เราติดเรายึดไงใช่ไหมเราติดอาหารรสอร่อยอย่างเงี้ยมันจะพาให้เราทุกข์ไงใช่ไหมโอ้ยกินไม่ลงล็อกเนี่ยพ่อเคยเทศมาก่อนเนี่ยโอ้ย พ่อบ้านทำกับข้าวไปไม่ถูกปากไม่ถูกปากโยมจานโยมช้อนเนี่ยอาตมาก็นั่งฟังเอ๊ะมันจริงหรือเปล่ามันก็น่าจะมีจริงนะพ่อพูดออกมาแต่ละเรื่องมาเนี่ย แล้วพระเจ้าพูดมาแต่เรื่องมันเป็นเรื่องจริงนะโยมแต่เราคิดไม่ออกนะโยมปัญญาเราคิดไม่ออกหรอกอย่างคนเราไม่เกิดมาทุกข์อย่างเงี้ยน้ำตามากกว่าสามสี่มหาสมุทรอย่างเงี้ย โยมเคยได้ยินตำราพูดไหมอะ พระเจ้าบอกคนเราเกิดมาเนี่ยมาร้องไห้น้ำตามากกว่าสี่มหาสมุทรอ่ะ แล้วน้ำตาคนมาร้องไห้มันมากที่ไหนอ่ะ แต่ทำไมพระเจ้าบอกน้ำตามันมากกว่าสี่มหาสมุทรอ่ะ เพราะเรื่องจริงของคนทุกวันมีแต่เรื่องทุกข์เรื่องสุขไม่มีหรอกแต่คนมันไม่รู้ แล้วคนมันจะเอาสุขอย่างเงี้ยแล้วจริงไอ้สุขมันตัวทุกข์ก็แหละแต่เขารู้ไหมโยมว่า เอ้พูดไปพูดมามันโหดร้ายอย่างเงี้ยเสียง ตัวสุขมันตัวทุกข์เนี่ยโยมรู้โยมใครรู้บ้างอ่ะ อาตมาเขาไม่รู้จักนะอาจจะมีแค่ชาวโศกที่พ่อเราพามาสอนไง ไอ้ที่พูดกับโยมเนี่ยอาตมาไม่ได้รู้เองรู้จากพ่อสอนไงไอ้ตัวสุขกับตัวทุกข์ไอ้ตัวสุขกับตัวทุกข์มันตัวเดียวกัน คุณจะเอาสุขกันแล้วคุณวิ่งหาตัวทุกข์แล้ว คุณจะกินหารสอะไรคุณต้องไปปรุงไปแต่งใช่ไหม ถ้าคิดให้หยาบๆลงไปเนี่ย คุณจะกินแกงอย่างเงี้ยคุณต้องไปหาเครื่องปรุงเครื่องอะไรมาตั้งเยอะแยะใช่ไหมก่อนจะปรุงแต่งไปแกงมานี่คุณว่าเมื่อยไหมอะ เอ๊พูดไปพูดมา จะเบ่งเสียงด้วยมันกินอารมณ์ขึ้นเนี่ยควบคุมจิตวิญญาณไม่ได้ เจเจโตบลันสิบหกก็ให้อ่านรู้จิตตรงนี้แล้ว ให้ให้รู้จิตเราชอบหรือจิตเราคลาย จิตเรามีคะมีราคะมีโทสะ เราจะคลายจิตราคะจิตโทสะยังไงเจโตบลันสิบหกก็มีอยู่แค่นี้อาตมาก็จำไม่ได้เยอะนะ แต่อาตมาพอดูหัวข้อแล้วว่ามันใช่อะโยม จิตเรามีโทสะก็รู้จิตมีโทสะ จิตเราคลายจากการโทสะเราก็รู้คลายจากการโทสะจิตเรามีราคะก็รู้จากจิตที่เรามีราคะเราจิตเราคลายจากราคะเราก็รู้ เจโตบลันสิบหกก็มีแค่นี้ให้อ่านจิตให้เป็นน่ะ นี่ชาวโศกเรามีศีลแล้วใช่ไหม มีปัจจุบันมีสมาธิเลยใช่ไหมแล้วจะอ่านจิตตัวนี้ออกไปอภิธรรมอาตมาแน่ใจถ้าคุณโยมไม่ถือศีลไม่ปฏิบัติธรรมมาไม่ลดละเนื้อสัตว์มานี่ไม่ไม่กินอาหารเจมานานโยมอ่านอย่างนี้ไม่ออกอ่ะ แต่ถามความรู้สึกเขารู้ไหมคนในโลกเขารู้โทสะเขาก็รู้แต่เขารู้หยาบๆจนออกมาจนเป็นกายกรรมวจีกรรมจนเสียงมาแล้วเขายังไม่รู้คิดจะหยุดเลย โยมมันจริงไหมอะ โลกเขาอะ เขาบอกวันโมโหก็ต้องด่าเขาเดี๋ยวทะเลาะกับเขาสิใช่ไหม โอ้ยทำโมโหแล้วไม่ทะเลาะโยมไม่ใช่คนนะ โยมไม่ใช่คนไหมทำโมโหแล้วไม่ไปทะเลาะกับเขาแล้วห้ามใจเราโยมว่าใช่คนไหม มันเป็นพระไง เราโมโหแล้วไม่แสดงออกมาแล้วก็ห้ามใจเป็นอ่านใจเป็นแล้วเป็นพระ เราไม่ใช่คน ถ้าเป็นคนโมโหมันต้องไปว่าเขาไปเอาเรื่องเอาราวเขาใช่ไหมเราโมโหเสร็จเราก็ห้ามใจเราแล้วก็ลดละที่ใจเราแล้วก็วางที่ใจเราเป็นเป็นพระนะโยม แต่ว่าแต่ว่าพูดนี่มันถูกนะพูดสัจจะแต่ว่าไม่ผิดนะอ้าว เราอยากได้ของเขาไม่ต้องไปเอาของเขา ในศาสนาพุทธไม่ใช่หาแค่ไม่ไปเอานะโยมไม่ใช่สอนให้ไม่ให้ไปเอานะสอนให้โยมหัดให้เขาด้วยอ่ะ ในศาสนาพุทธเนี่ย ถ้าคุณไม่หัดให้เข้าใจคุณไม่คลายจากการติดการยึดนะ มันต้องฝึกไปตรงที่ให้ด้วยอ่ะ ใช่ไหมเพราะในศาสนาพุทธเรามันร้อยเรียงกันอยู่โยมมันมี มันมีอะไรอะตำราเขาบอกมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหม กรรมคุณกายคุณต้องทำก่อนวจีคุณก็ต้องพูดด้วย พอกายกรรมคุณได้ กรรมคุณได้วาจาคุณได้เดี๋ยวใจมันคุณจะได้ข้างใน เนี่ยมันร้อยเรียงอยู่จริงๆนะตำราของศาสนาพุทธมันบอกไว้ร้อยเรียงเลยแต่คนโลกเขาแบ่งหมดเลยไงแบ่งมาเลยไม่รู้ความจริงตรงนี้ เราเป็นชาวโศกเรามีครูบาอาจารย์พาทำพ่อเราพาทำนิยมไม่ได้สอนอย่างเดียวนะโยมพาทำให้ดูด้วยนะ <coughs> พ่อเราพูดแล้วก็ทำแล้วก็ทำให้ดูแล้วก็ทำมายาวนานด้วย อายุยาวตั้งสี่ห้าสิบปีแล้วโอ้ยพาทำมาเหน็ดเหนื่อยไม่ลานะโยม แล้วพ่อก็บอกไม่ได้ทำมาห้าสิบปีเดี๋ยวจะเกิดมาช่วยสอนต่ออีกนะโยม <coughs> โยมรักษาศีลให้บริสุทธิ์ให้ชัดนะโยม รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ให้ชัดให้เข้ากระแสโสดาบันให้ได้ จะได้ล่างเป็นคนใหม่ <coughs> กลับมาใหม่ถ้าเกิดไม่หมดจะได้มาศึกษาลดละใหม่ ถ้ามันหมดได้มันก็ดีเหมือนกันนะเอาหมดเป็นเรื่องๆก่อนนะโยม โยมหมดเรื่องเนื้อสัตว์ยังอ่ะ ฮะ เนื้อสัตว์โยมขาดหมดยังอ่ะ เดี๋ยวเช็ควิมุตติหน่อยก็ได้นี่ก่อนจะหมดเวลา เนื้อสัตว์ไม่ขาดยังไงโยมรู้ไหมอ่ะ เนื้อสัตว์ที่ไม่ขาดจิตวิญญาณอ่ะ มันจะเห็นเนื้อสัตว์แล้วมันจะไม่ดูดไม่ผลักจิตเฉยๆจิตเฉยๆไม่ชอบแล้วไม่ไปชังเขาถ้าคุณไม่กินเนื้อสัตว์เห็นเนื้อสัตว์รังเกียจยังไม่ชอบอยู่ยังไม่หลุดนะนะโยม โยมเห็นคนเห็นเนื้อสัตว์และเห็นคนกินเนื้อสัตว์คุณต้องไม่รังเกียจคนเขาใจคุณเป็นกลางๆเฉยๆรู้ความจริงตามความเป็นจริง เนี่ยตรงนี้ถึงจะหลุด <coughs> ถ้าคุณเลิกมาแล้วคุณยังเกลียดคนกินเนื้อสัตว์อยู่คุณยังไม่หลุดจากเนื้อสัตว์นะ แล้วถ้าไปต่ออีกหน่อยคุณเห็นไก่เห็นนกเห็นปลาสวยนั้นจิตเนื้อ จิตคุณเพิ่งจะหลุดนะโยม <coughs> อาตมาพูดอะไรไม่เป็นเยอะไงพูดถึงต้มยำปลาช่อนเนี่ยพอมันหน้าฝนเนี่ยไข่มันไข่มันขาวเลยคุณมะนาวบีบมะนาวมันขาวจั๊วเลยอ่ะ ถ้าคุณติดคุณต้องอร่อยใช่ไหมเปรี้ยวเค็มๆมีปลาช่อนมีไข่ไปลอยเป็นแพด้วยใช่ไหม แล้วคุณจะเห็นปลาช่อนสวยได้ไหมอ่ะถ้าคุณยังติดอยู่อ่ะ คุณเห็นไม่ได้เมตตาไม่เกิดไง ถ้าคุณเห็นปลาช่อนสวยเนี่ยเมตตามันเกิดแล้วไอ้ที่เขาแผ่เมตตากันนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดน่ะ มันไม่เกิดหรอกเมตตาเพราะคุณกินปลากินไก่อยู่อ่ะ คุณจะเห็นนกสวยปลาสวยไก่สวยคุณทำไม่ได้หรอก คุณต้องเลิกเนื้อสัตว์ให้ขาดจากจิตวิญญาณก่อนแล้วคุณจะเห็นนกสวยเห็นปลาสวยเห็นไก่สวยนี่เมตตาเกิดเห็นไก่เห็นนกสวย ความสวยจิตจะอ่อนโยนลงปัญญาชัดเจนขึ้น อาตมามาพูดอภิธรรมนะเนี่ย อภิธรรมของอาตมา <laughs> ที่ฟังพ่อมาอาตมาจะไปย่อยโยมฟังว่ามันขาดตรงนี้ รูปรสกลิ่นเสียงก็ตัวเดียวกันแหละถ้าคุณได้ตัวหยาบๆแล้วเดี๋ยวละเอียดคุณจะค่อยๆได้ศาสนาพุทธเนี่ยคุณจะไปเอาตัวปลายเลยคุณไม่มีสิทธิ์ได้หรอก <coughs> คุณจะไปเอาตัวปล่อยตัววางตัวว่างตัว ขาดจากจิตวิญญาณเลยคุณทำไม่ได้หรอกเพียงแต่ตรรกะแล้วคิดเอาแล้วมโนมยอัตตาคิดเอา คิดเอาด้นเดาเอาเฉยๆคุณไม่มีสิทธิ์ได้นะโยม คุณจะได้คุณต้องมาทำอย่างที่พูดเนี่ยคุณต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์ก่อนถึงจิตวิญญาณ ต้องมีศีลแปดถึงจิตวิญญาณ <coughs> และทำศีลข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ถึงจิตวิญญาณ แล้วคุณจะอ่านจิตวิญญาณออกแล้วคุณจะคลายใจจากจิตวิญญาณออกแล้วคุณจะออกจากกองทุกข์นั้นได้ ไอ้กามคุณกามโทษที่ว่าเนี่ยไอ้กามมันไม่มีคุณมีแต่โทษอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ต้องอ่านตรงนี้ให้ชัดคืออ่านใจเราชัดอ่ะคนอื่นไม่ชัดก็เรื่องของเขาเราทำที่ตัวเราให้เราได้ก่อนตัวเราได้ คลายจากติดการยึดได้มันมีเรื่องราวต่างๆเยอะที่ยึดให้ให้ให้ปฏิบัติเนี่ย มันไม่เรื่องอาหารการกินวัตถุมันก็ใช่นะโยม <coughs> อาตมาเคยถามวัตถุ คุณไม่อยู่บ้านคุณคลายใจจากการติดการยึดบ้านได้เยอะยังอ่ะ คุณคลายใจจากการติดการเรื่องโฉนดที่ดินเรื่องบ้านเรื่องช่องได้เยอะยังอ่ะ คุณคลายจากการอยากลั่นอยากรวยได้มากยังอ่ะ ไม่ใช่มานั่งกดข่มนี่เฉยๆนะโยม ใจมันเปลี่ยนได้นะโยม ใจเราที่มันยึดอะไรต่างๆคุณเข้าทิศทางมาถูกมันเปลี่ยนได้มันคลายได้จิตวิญญาณเนี่ยเปลี่ยนได้จากการที่ติดเรายึดสิ่งต่างๆเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้มรรคผลมันไม่มีนะโยมพระเจ้าพูดไม่จริงนะพระเจ้าพูดจริงพ่อท่านพูดจริงแล้วมันได้จริงๆโยม ใจเราเคยผูกพันเคยติดเคยยึดต่างๆเนี่ยถ้าคุณเข้าทางถูกมันคลายใจได้ จะคลายใจได้คุณต้องมีปัญญาชัดเจนอยู่ปัจจุบันให้ชัดขึ้นชัดขึ้นอ่ะ อาตมาอยู่ไพศาลีอ่ะ แม่บ้านเสียมีคนถามว่าแม่บ้านเสียใจไหมแม่บ้านตาย ไอ้ที่พูดมันผ่านมาห้าปีหกปีไปแล้ว อาตมาบอกเฉยๆไม่คิดถึงเลยเหรอเขาถามอีก แล้วโยมว่าใจมันได้ไหมไม่คิดถึงอ่ะ ได้แต่รู้สาระเฉยๆอ่ะทำไมอ่ะเคยเป็นแม่บ้านเราก็รู้เป็นแม่บ้านเราแต่ตอนนี้เขาตายแล้วไม่ต้องเสียใจมันได้มันได้ มันได้เพราะตรงไหนโยมรู้ไหมอ่ะ เพราะเคยพ่อเคยสอนว่าตายเดี๋ยวมันเกิดใหม่ไง มันได้ตรงที่รู้ว่าเดี๋ยวตายแล้วมันก็เกิดใหม่ ตายไม่ได้สิ่งที่ทุกข์ร้อนอะไรนะโยม มันเปลี่ยนเป็นร่างเปลี่ยนร่างใหม่เฉยๆมันรู้ไปโน่นนะโยม มันรู้ไปว่าเดี๋ยวตายเขาก็ไปเปลี่ยนร่างมาเกิดใหม่มันจะไปห่วงเขาทำไมไปเสียใจทำไมแล้วเราก็ถือศีลมานานแล้วด้วยสี่ห้าสี่สิบกว่าปีจะห้าสิบปีแล้วใจมันได้อาศัยไอ้ที่พูดกับโยมไม่ใช่รู้ว่าใจมันเปลี่ยนได้ใจมันคลายได้ โยมทำให้ถึงจิตวิญญาณมันคลายได้พอคลายแล้วพ้นทุกข์ได้พ้นทุกข์ที่ใจเราไม่ติดไม่ยึดด้วย ทรัพย์สมบัติก็ตัวเดียวกันแหละ จิตวิญญาณที่ผูกพันลูกหลานก็ตัวเดียวกันแหละ พูดไปพูดมามันโหดร้ายอย่างนั้นเสียง มันได้โยมก็ค่อยทำมันหมดเวลาแล้วนะเนี่ยมันโยมนั่งเงียบหมดเลย โยมค่อยฝึกตือนะเอาศีลให้บริสุทธิ์ศีลแปดบริสุทธิ์แล้วโยมก็ฝึกให้ฝึกเสียสละด้วยนะโยมแล้วจิตวิญญาณจะค่อยๆได้อ่านใจให้เป็นอ่านใจให้ออกแล้วโยมก็จะรู้ตรงนี้จะพ้นทุกข์ที่ใจเราไม่ค่อยผูกไปยึดอะไรกับใครมากมายแต่เราก็รู้สมมุติโลกไงสมมุติโลกเขามีอะไรเราก็รู้กับเขาแล้วเราไปกับเขาแต่เราไม่ต้องไปติดยึดกับเขาอาจจะกายทำไปด้วยอาตมาเคยคุยกับเพื่อนนะโยม โยมจะละหน่ายคลายเลยโยมก็ทำที่ตัวเราไอ้เรื่องจิตเนี่ยลึกๆโยมต้องพูดให้ที่บ้านฟังก็ได้ ทำที่ตัวเราให้บ่อยเข้าบ่อยเข้าใจมันจะคลายแล้วเที่ยวรู้ในใจเราทั้งหมดไม่ต้องพูดมาทั้งหมดก็ได้เพราะคนเราโยมรู้ไหม ถ้าใจคิดแล้วพูดใจคิดแล้วพูดทั้งหมดเป็นคนอะไรโยมรู้ไหม มันจะจบแล้วพูดอีกหน่อยก็ได้ ฮะ ถ้าใจโยมคิดแล้วก็พูดคิดแล้วพูดอ่ะคนบ้า ในใจคิดแล้วก็พูดคิดพูดหมด เรื่องราวต่างๆไม่ถูกเราเก็บไว้มันไม่ดีเราเก็บไว้เรื่องดีแล้วก็พูดออกมาคนปกติก็ต้องรู้ว่าต้องกลั่นกรองนี้เป็นเอ๊ะมันไปเลยมั้ยอาสาธุนโยมหมดเวลาแล้วนะสาธุสาธุ